ทีนี้ ปิดด้วยกลยุทธ์อ่ากลยุทธ์การลงทุนก็เหมือนเดิมอะผมว่า เอ่อรอซื้อเมื่ออ่อนตัวบ้านเรามันเหมือนเป็น ก๊อกแก๊กอยู่ในโซนเนี่ยเหมือน choppy trade นะครับถอยลงมาซื้อวันแดงๆซื้อวันที่แบบเขียวๆก็ขายมันเล่นอยู่กันแค่เนี่ยนะครับก็ภาพรวมอาจจะต้องหาหน้าหุ้นที่อย่างอย่างน้อยเห็นภาพในช่วงถัดไปยังมี story ในการ support ที่ดีนะครับ
อืม
ก็ เอ่อโอเคทิศทางก็เมื่อวานเนี่ยมันมี อ่าหน้าหุ้นในกลุ่มของตัวอิเล็กทรอนิกส์ที่อ่าลิงก์กับฝั่งของตัวแม่ที่อยู่ใต้ไต้หวันเนี่ยมีการ report ยอดขายนะครับซึ่ง
อืม
เมื่อกี้เนี่ย อ่าฝั่งของ อ่าป้าเตียงเนี่ยน่าจะพูดเกี่ยวกับตัวยอดขายของตัว
อืม
Qualcomm ไปแล้วเนาะอืมจริงๆเมื่อวานไม่ได้ออกแค่
อืม
Qualcomm นะครับ ออกสองตัวเลยนะ
อ้าว เห รอ
Qualcomm Delta นะครับ
อา
ใช่ผมเข้าไปเช็คในเว็บไซต์ของ Delta แล้วอืม
เป็นไง
จริงๆ
ดี
อ่าภาพรวมของตัว Delta เนี่ยเอา Delta ก่อนก็ได้นะครับ Delta เนี่ย report ฝั่งของตัว อ่ายอดขายมกราเนี่ย เอ่อ growth ได้สวยเลยนะ คือภาพรวมของการ growth เนี่ย year on year เนี่ยดึงขึ้นมาประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ฝั่งของตัว month on month เนี่ยจากเดือนธันวาเข้ามาที่มกราเนี่ย growth มา สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอืมก็เป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับอืมภาพรวมต้องบอกว่าโดยโดยสัญญาณเนี่ยในช่วง quarter สี่มักจะเป็นช่วงที่เป็น low ก่อน low season ก่อน quarter สามดึงแรงๆ quarter สี่ low อ่าทิศทางของตัวมกราเนี่ยอาจจะค่อยๆ reverse กลับขึ้นมาได้บ้างเนาะอืมอ่าอันเนี้ยใช่ใช่
อ๋อ อันนี้นะ
ใช่ครับอืมซึ่งซึ่งใช่ใช่ผมยังไม่เห็นคนแบบพูดประเด็นนี้มากเนาะก็ก็เลยลองเข้าไปดูว่ามันออกหรือยังซึ่งเข้าไปดูปุ๊บอ้าวออกแล้วอืมก็เลย
อืม อ้าว อืม
หยิบยกมาเล็กน้อยว่าโอเคสัญญาณของการ growth ของ Delta อ่ายอดขายเดือนมกราเนี่ยก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ผมว่าโอเคแต่ว่าณภาพสั้นเนี่ยต้องยอมรับว่าฝั่งตัว Delta มันมีปัจจัยใส่เข้าไปหลายประเด็นเฉพาะตัวอืมหนึ่งในหลายๆอย่างอย่างที่ไล่เรียงก็ global minimum tax อันนี้ขาแรกแล้วที่ถ้าเกิดภาครัฐเนี่ยยังไม่มีอะไรที่เข้ามาช่วย support มากมายเนี่ยนะครับในเชิงของต้องเก็บภาษีขึ้นแต่ในขาของการแบบส่งเสริมการลงทุนไม่มีอะไรเข้ามา support เนี่ยอันนี้ก็แอบเหนื่อยนิดหน่อยนะครับก็ต้องรีบคิดนะภาครัฐไม่งั้นคือสัญญาแบบนี้จะจะเสียเปรียบค่อนข้างมากนะครับอีกอีกขาหนึ่งอย่างที่เห็นกันคือภาพรวมของการที่ตลาดทรัพย์ เตรียมที่จะปรับเปลี่ยนวิธีการคำนวณของตัว เซ็ต ห้าสิบ เซ็ต ร้อยแบบใหม่นะครับโดยการที่อาจจะมี cap weight น้ำหนักของหุ้น ต่างๆในดัชนีคู่เนี่ยให้ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแน่นอนมัน impact อยู่ตัวเดียวก็คือ Delta อีกแล้วนะครับก็ Public Hearing อันนี้เคยพูดไปแล้วนะครับอยู่ในช่วง Public Hearing แล้วก็รอจังหวะของการ implement ซึ่ง โดยโดยท้ายสุดอ่ะผม ผมก็เห็นทุกครั้งอะเวลา Public ปุ๊บ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ implement อยู่ดีนะครับ ในเนี้ยด้วยภาพรวมเนี่ย อืม ก็คิดว่ายังไงก็ก็ใช้เนี่ยขาของการที่ cap ในฝั่งของตัว Delta เนี่ยก็จะถอยลงมา จากเดิม สิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็จะต้องโดน cap ในเชิงของตัวน้ำหนัก weighting ในในดัชนีเนี่ยเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ก็กองทุนที่ต้อง track จริงๆอ่ะในการเล่นให้ performance เท่ากับดัชนีเนี่ยก็คงต้องมีการปรับเปลี่ยนสัดส่วนได้บ้างนะครับอืมโซนนี้ก็เป็นจุดหนึ่งในการที่เข้ามาเข้ามาเป็นแรงกดดันสั้นๆและอีกขาหนึ่ง อีกขาหนึ่งคือเรื่องของตัวงบครับคือภาพรวมของตัวช่วงที่ผ่านมาเนี่ยงบเดลต้าแต่ละไตรมาสเนี่ยทำได้ดีแบบสุดๆเลยรอบนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องลองดูนะครับว่าสัญญาณของทิศทางของตัวเดลต้าเนี่ยจะออกมาในรูปแบบไหนเพียงแต่ว่าโดยรวมอะตลาดค่อนข้างกลัวเหมือนกันในในเชิงของตัวงบเดลต้าในภาพรวมของตัว
อืม
quarter สี่ในรอบนี้นะครับอืมก็ก็เลยกลายเป็นว่าหลายๆหลายๆขาเนี่ยใส่เข้ามาเป็นข่าวการที่ลด ลด position ลงมาบ้างเนาะหลังจากที่โอเคไล่มาในเลเวลกรอบ พี อี ที่สูงแล้วพอมันมีข่าวลบอะมันก็พร้อมที่จะลงตามทิศทางได้เหมือนกัน นะอืมเพียงแต่ว่าข่าวบวกๆเข้ามาล่าสุดก็พอได้อะนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดง่ายสุดคือเสี่ยงสุดคือในเรื่องงบอะอันเนี้ยต้องต้องยอมรับว่าอืมตลาดแอบกังวลบ้างงบของตัวเดลต้า quarter สี่ก็คง weight ๆกันอะถ้าเกิดผ่านงบไปได้ก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งในการที่ปลดล็อกแล้วก็เข้ามาเล่น story อื่นๆนะครับ อันนี้ก็คือ
อือฮึ
จุดที่เห็นช็อตแรกของ Delta ที่ report ล่าสุดเนาะอีกขาหนึ่งอีกขาหนึ่งที่ report อันเนี้ย คนอาจจะเห็นได้ง่ายหน่อยเพราะว่ามีการแจ้งตลาดของตัวตลาดทรัพย์ไทยนะครับ
อืม
ก็คือฝั่งของตัว ฝั่ง Cal-Comp เนาะเพื่อดูช็อตของตัวยอดขายที่
อือฮึ
report มาเนี่ยก็ต้องบอกว่ายอดขายที่ report อยู่ในเกณฑ์ที่ ใช้ได้นะคือ report ยอดขายของเดือนมกราเนี่ย growth ประมาณสัก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับแล้วก็ ทิศทางของตัว month on month เนี่ยบวกประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ กว่า month on month ซึ่งจริงๆดูจากทรงนะ เหมือนกันเป๊ะเลยกับ Delta นะครับทิศทางคล้ายกันเลย
อืม
Delta growth สิบห้า year year เนาะอันนี้ growth สิบแปด แล้วก็ฝั่งของตัว month on month เนี่ย Delta growth สามเปอร์เซ็นต์ กว่าฝั่งของตัว Cal-Comp เนี่ย growth ประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ กว่านะครับแต่ถ้าเกิดดูในเชิงของตัวเฉพาะตัวของ
อืม
Cal-Comp เนี่ยต้องบอกว่าไอ้การ growth แบบ Q on Q อ่ะพูดผิด growth ใน month on month แล้วก็ year on year เนี่ย ไม่ได้เห็นแบบเนี้ยมาสามเดือนแล้วนะ
อา
อืมสัญญาณของตัว ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย Cal-Comp จะ growth year on year อยู่แล้วเพราะว่าเขาเริ่มพลิกฟื้น
ฐานต่ำด้วยอืม
เริ่ม story เขาเริ่มเปลี่ยนแต่ในเชิงของตัว month on month เนี่ยในช่วง quarter สี่เนี่ยต้องยอมรับว่าสัญญาณของ month on month เป็นภาพของการ drop ลงมาจาก peak มากๆอืมจาก
มันเป็นลบเนาะเออ
peak มากฤดูกาลเนี่ยในช่วงไตรมาสสามเนี่ยสัญญาณของตัวไตรมาสสี่เนี่ยเห็นว่าถอยลงมา month on month สามเดือนติดนะครับ รอบนี้เป็นครั้งแรกในรอบสี่เดือนที่สัญญาณของ month on month ของตัว Cal-Comp เนี่ยพลิกกลับมาเป็นโซนของการบวกได้ซึ่ง อ่า keyword สำคัญเนี่ยจริงๆ Delta เป็นหน้าหุ้นที่เรียกว่าหาข้อมูลยากมากๆนะครับบริษัทค่อนข้างปิดข้อมูลพอสมควรดังนั้นเนี่ยด้วยด้วยภาพรวมของการพยายามไปเจาะเนี่ยทิศทางของตัวยอดเดือนมกราคมที่ ปรับตัวขึ้นได้เนี่ย keyword สำคัญมาจากฝั่งของตัว ฮาร์ดดิสก์แล้วก็ เอส เอส ดี นะครับที่ ที่เร่งตัวขึ้นเพราะว่าเขามีการเปิดในฝั่งตัวมหาชัยในนี้ด้วย key นี้เราจะเริ่มเห็นแล้วว่าตัวโรงงานต่างๆเนี่ยมหาชัยกับเพชรบุรีเนี่ยมันมีจังหวะของการเริ่มทำงานมากขึ้นแล้วสัญญาณของตัวลูกค้าใหม่เนี่ยก็เริ่มจะเข้ามานะครับตั้งแต่เดือนอ่า December เนี่ย ลูกค้าใหม่ฝั่งตัว เอส เอส ดี เนี่ยเข้ามาแล้วเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้สัญญาณของการ growth เนี่ยเราเริ่มเห็นในฝั่งของตัวมกราและเนี่ยจุดนี้ก็คงต้องจับตาดูว่าปีนี้ ภาพรวมของตัวลูกค้าใหม่ของตัว อ่า Cal-Comp เนี่ยที่เห็นทรายออกมามากขึ้นเนี่ยจะเร่งตัวขึ้นมากน้อยแค่ไหนส่วน Printer ก็ก็มีทรายเหมือนกันนะครับครึ่งแรกครึ่งหลังเดี๋ยวลองดูนะครับว่าลูกค้าใหม่พวกนี้จะเป็นจุดหนึ่งในการต่อยอดแล้วก็อีกขาหนึ่งที่ตลาดคาดหวังมากๆคือ สินค้าที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีมากขึ้นพวกธุรกิจทางด้านของตัว เอ ไอ ทีนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ต้องจับตามองเพราะจะทำให้ภาพรวมของตัว Margin ของตัวธุรกิจอ่ะมันดึงขึ้นจากเดิมที่คุณทำแบบ ธุรกิจที่ Margin แบบบางๆนิดนึงคนก็จะให้กรอบ พี อี ที่ level หนึ่งนะครับในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์มันมัน มันดึงชัดเจนอ่ะกลุ่มหนึ่งจะให้ พี อี ค่อนข้างสูงอีกกลุ่มหนึ่งให้ พี อี ค่อนข้างต่ำนะครับจากฝั่งของตัว Trend Margin ซึ่งถ้าเกิดปีนี้ฝั่งของตัว Cal-Comp ดึงภาพของตัว Margin กลับขึ้นมาได้ อ่า ฉีกจากธุรกิจปกติเนี่ยภาพแบบนี้น่าจับตามอง ประมาณนั้น
อืม
เนาะ
โอเค
ก็วันนี้ก็เลยวาง
เพชร
Cal-Comp ไว้แล้วกันเป็นเป็นหุ้นในฝั่งของตัว
อือฮึ แคลคอมเนาะ
Trading วันนี้ครับ
โอเค ไหนๆเพชรก็แตะแคลคอมแล้ว เอ่อ ขอถามนิดนึงนะ มีมุมมองไงกับ เอส วี ไอ บ้าง เออ พี่เซียแกเริ่มไปดูมา ชอบไหม มีโอกาสขึ้นมา เป็นกองหน้าสามตัวไหม หรือว่าเอาเขายังได้แค่กองหลังกองกลางอ่ะ
ว่า พูดส่วนตัวเลยคือมุมมองส่วนตัวแล้วกันถ้าขึ้นมาเล่นกองหน้าสามตัวผมว่ายาก
เออ ยากนะ
ยากเลยครับยัง ยังต้องรับคมอีกเยอะอ่ะผมว่าด้วยภาพรวมของตัวธุรกิจของ
อืม
เดลต้ามันฉีกฉีกอยู่แล้วแหละเล่นอะไรที่มา margin แบบหนักมากตัว Cal-Comp เช่นเดียวกันกำลังกำลังจะฉีก นะครับดูดูเห็นแบบเห็นแววค่อนข้างมากแต่ราคามันฉีกไปก่อนในเนี้ยด้วยภาพรวมปีนี้คือก็ต้องดูอ่ะผู้จัดการทีมคงต้องดูอ่ะว่า Cal-Comp คือ <laughs> วิ่งนำไปแล้วว่าค่าตัวพุ่งไปแล้วอ่ะนะครับแต่แต่ฝีมือเนี่ยต้องดูว่า เหมาะสมหรือเปล่านะครับก็ก็เป็นตัวผมว่าคู่กองหน้าที่ดีนะครับอืมส่วนเพื่อจะเอา
อือฮึ
เอส วี ไอ แบบขึ้นมาเป็นกองหน้าอีกตัวหนึ่งผมว่า ไม่ค่อยจะไหวนัก
อืม
อืม อืม อาจจะเป็นสาย สายรับมากกว่านะครับ ไปเล่นเป็นแถว แถว แถว สอง แถว สาม มากกว่าครับ
อ่าต้องให้
กองกลางกองหลังดีกว่า เล่นเล่นธีมแบบ
พี่ๆบุกตะลุย
อืม ใช่ ให้พี่ ๆ ตรุยขึ้นไป แล้วก็โอเค เล่น re relate ในฝั่งของตัว Momentum ของกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์อะ กับตาม ตามได้อะ ได้ แต่ถ้าเกิดจะให้เป็นตัวฉีกนำขึ้นไปเตรียมยิงประตู อันนี้คงไม่ใช่อะครับ อือฮึ
อืมเป็นไม้ตามเนาะ
อืม
โอเค
ใช่ๆ
อ่ะเคลียร์
มากกว่า นะครับ แต่โอเค
ได้
ข้อดีคือถูกนะครับ ข้อดีคือถูก แต่ต้องยอมรับนะครับว่าตลาดหุ้นไทยมันเล่นถูกอย่างเดียวไม่ได้อะ ต้องต้อง
ถูก
Key Catalyst นำตามด้วยอะนะครับ